ไปดูกุ้งนะ
ฮะ
ไม่เอาไปดูกุ้ง
ไหนอ่ะ
มันเป็นไหมนะ เนี่ยเธอดูตัวมันดิ้นดิ้นใช่เหรอ อันนั้นตายแล้วมั้ง
มันยังไม่ยังไม่ตายนะ อันนี้ตัวนี้
อืม
เด็ด
ตายยัง
ยัง
อันนี้อะไรเขาเรียกอะไร
กุ้งน่ารัก
กุ้งน่ารักอืม
อันนั้นเลย อีกอีกไหม
ตายแล้ว
สวัสดีค่ะตอนนี้น้องเมย์จะมา
มาทำอะไรคะ
เฮ้ย มาย่าง
โอ้วันนี้มาทำอาหารกินกันนะย่างกุ้งเหรอ
อืม อืม ไปไม่ ยัง
ปลากระพงปลากระพง
ยากระบง
เหรอนู่นไปดูที่มีเขามีปลากระพงทอดเหรอไหนพี่โจ้เปิดดูสิ โอ้วันนี้เขาทำเมนูอะไรนะโจ้
โอ้
ปลากระพง
ปลากระพงสามรสอ้าว น้องมีมีกุ้งด้วยเหรอไหนเปิดดูซิ
น้ำแข็งดู
ไหนนะกุ้งอ่ะ
แข็งอยู่
โอ้
น้ำแข็ง น้ำแข็งเนี่ย
อือหือ
เท่าไหร่เนี่ย
นี่มันน้ำแข็ง
โลครึ่งเหรอสองโล
กี่บาท
โลสองร้อย
อันนี้น้ำแข็ง แม่ขอหน่อย
แม่มีคนเลยเหรอ บีบบีบมะนาวแล้วมีบีบมะนาว
เข้าเลย
จริงดิ
มีคนรายงานมา
จริง
โอ้
เชียวถ้ากินเหรอลูกเดี๋ยวมาซื้อมาให้กินอีก
พิกัดกุ้ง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 
อ้าวไข่หอยไข่กุ้งค่ะ
กุ้งแม่น้ำแม่กลอง
ชิมค่ะ ชิมค่ะ
กระพงสามรส
ควันครึ่งนี้ควันครึ่ง
อร่อยไหมน้อง
กินเลยค่ะ
กัด นั่นละ
อืมอร่อยไหมสุดยอดไหมยกมือยกยกนิ้วดิ
สุดยอดพูดว่าอะไร
สุด
อืม
ยกนิ้วเดียว
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องวีนะคะกำลังใจให้น้องวีค่ะบ๊ายบาย